Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
นะโอเคครับวันนี้ผมพามาดู สวน เบี้ยไม้นะครับผมมาถึงร้านแล้วนะครับร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ อยู่ในอำเภอโคกศรีนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ อ่ามาร้านเพิ่นกะ มีไม้กวาดขายมีดินขายด้วยนะครับมีดินขายด้วยดินปลูก ถุงละสิบห้าบาทนะจ๊ะ อ่า มีต้นอะไรนี่คุณนายตื่นสายนะครับผม โอ้โหเยอะเลย คุณนายตื่นสายนะครับ โอ้ ต้นมะละกอ มะละกอพันธุ์อะไรเอ่ย แขกดำหรือเปล่านะครับมะละกอ คุณนายตื่นสายเยอะเลยป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ อ่า นี่นะครับ มีต้นแผ่บารมีนี่จะเป็นแผ่บารมี อันนี้น่าจะเป็นเบี้ยมะพร้าวหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นต้นมะพร้าว นี่นะครับ เบี้ยมะพร้าวโอ้โหต้นไม้เยอะเลยนะครับ เบี้ยมะพร้าวอันนี้คืออะไรชะอม ต้นชะอมมีนะครับผมต้นชะอมก็มี นี่นะครับต้นชะอม ชะอมสิบห้าบาทนะครับต้นชะอม นี่นะครับ ต้นชะอม นี่นะครับ ชะอม ชะอม นี่นะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ ตรงนี้จะเป็นลองกองน้อยหนาพุทรานมสดนะครับพุทราจัมโบ้ ครับ อันนี้จะเป็น ลองกองนะครับ ต้นอย่างสวยเลยน้อยหนาก็มี นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาเดินไปทั่วๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะครับผม อ่าอันนี้คือพุทราจัมโบ้นี่นะครับ พุทราจัมโบ้ นี่นะครับ จัมโบ้แล้วก็ต้นอะโวคาโดครับ ต้นอะโวคาโดพันธุ์บูธเซเว่น นี่นะครับตรงนี้ก็มีมะไฟ มะไฟมะไฟนะครับ ส้มโอแดงเวียดนามก็มีนะครับโอ้ส้มโอแดงเวียดนามก็มีนะ ต้นอย่างสวยเลยนะครับเขียวสวยเลย ชมพู่ก็มี นี่ครับ ชมพู่ต้นขนุนทองประเสริฐก็มีนะครับ อืมเป็นฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูก็มีนะครับ ลิ้นจี่จักรพรรดิ ลิ้นจี่ผักกับจักรพรรดิก็มี ลำไยอีดอ มีลำไยอีดอนะครับ ลิ้นจี่นครหนึ่งนะครับลิ้นจี่ลิ้นจี่ ต้นอย่างใหญ่เลยลิ้นจี่ นี่นะครับต้นลิ้นจี่ อันนี้คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นแก้วขมิ้นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ นี่นะครับมะม่วงแก้วขมิ้น มะม่วงแก้วขมิ้น นี่ครับเกาลัดไทย เกาลัดไทยก็มี เกาลัดไทย โอ้มีอย่างเยอะเลยนะครับ เยอะเลยเยอะเลย เยอะเลยฝั่งนี้ส้มโอ ส้มโอทับทิมสยาม ก็มีนะครับส้มโอทับทิมสยาม มะยงชิดนะครับมะยงชิด ขนุนเพชรดำลง โอ้โห ครับ แล้วก็จะเป็นทุเรียน ทุเรียนหมอนทองนี่นะครับทุเรียนหมอนทอง นี่นะครับทุเรียนหมอนทอง อันนี้เป็น ทุเรียนหมอนทองนี่นะครับ ขนุนแดงสุริยา แล้วก็เงาะโรงเรียน โอ้โหเงาะโรงเรียนอย่างใหญ่เลยนะครับต้นใหญ่นะเนี่ย เงาะโรงเรียน ครับมังคุดมะม่วงไข่นะครับ กระท้อน นี่นะ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นกุหลาบนะครับฝั่งนี้
นี่นี่เขาเรียกว่าอย่างก็คือนั่นน่ะ